ทำหมูสามชั้นผัดเต้าเจี้ยวนะคะเราก็วิธีการทำก็เอาหมูสามชั้นนะหั่นคำพอดีแล้วเอาลงไปต้มไว้นะคะน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็พริกไทยดำแล้วก็เต้าเจี้ยว เดี๋ยวทำให้ดูนะคะง่ายๆเลย อ่ะ น้ำมันหมูลงนิดนึงก่อน เอาไปผัดให้มัน เอาไปผัดกับหมูสามชั้นก่อนน้ำมันหมู ผัดให้มัน ผัดกับหมูสามชั้นให้มันหอมก่อนไม่งั้นมันจะไม่หอม เสร็จเข้ากงแล้ว น้ำมันหมูทำกับข้าวดี รู้ไหมว่าน้ำมันที่ปลอดภัยแล้วก็ลดไขมันไม่ดีในเลือดอ่ะน้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะพร้าวนะ น้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ย มันจะทำให้ไขมันไม่ดีลดไปนะอ่ะ ใช้ไฟกลางๆนะไฟกลางๆคั่ว เอาหมูสามชั้นนี่แหละ เนี่ยลงไปคั่ว โอ้ยจะทำก๋วยเตี๋ยวทำน้ำซุปได้เลย คั่วไปมาไม่ต้องรีบนะ คั่วให้มันเหลืองให้มันหอมกระทะ หมูสามชั้นไปต้มพอดีคำก่อนกดแชร์ด้วยนะเธอ ให้มันเหลืองให้มันหอมแล้วเวลาทำนะทำนิดเดียวพอ มันจะเป็นหมูที่อร่อยอันนี้ไม่ได้ทำ30 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ เตี่ยยังอยู่นะเตี่ยทำให้กินนะอันนี้ อยู่กรุงเทพอ่ะ นานๆกลับบ้านพุเตยทีอ่ะ เตี่ยเขาทำหมูผัดเนี่ย หมูผัดเต้าเจี้ยวให้กินอร่อยอร่อย ให้มันหอมหอมกระทะเหลืองๆหน่อยๆ เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะ เบาไฟ เบาไฟแล้วนะ ดูดีๆเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เหลืองละมันเหลืองละ แค่นี้ง่ายๆนะเอาพริกไทยป่นโรยลงไป พริกไทยป่นนะ พริกไทยป่นลงไป เต้าเจี้ยวนะใส่ลงไปเลย พริกไทยป่นก็เต้าเจี้ยว ผัดให้มันเข้าก่อน ให้มันเข้ากันแล้วมันก็จะหวานๆมันก็จะเผ็ดๆเค็มๆนะคะ พริกไทยป่นกับเต้าเจี้ยวนะคั่วให้มันเข้ากันก่อน ให้มันเค็มหอมๆเค็มๆให้มันเข้าก่อน แล้วพอเสร็จปุ๊บสุดท้ายเลยก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เบาไฟแล้วนะต้องพอน้ำตาลปี๊บต้องเบาไฟเพราะน้ำตาลปี๊บมันจะไหม้ ให้มันมี3รสนะคะ แล้วคลุกเข้าเลยค่ะคลุกกันเลยค่ะ มันก็จะมีรสเค็มรสหวาน หมูสามชั้นนะคะผัดเต้าเจี้ยว เนี่ยทำแบบนี้นะอากงทำให้กินเตี่ยทำให้กินแค่นี้จบเลย คลุกให้มันเข้ากันนะคะน้ำตาลปี๊บเต้าเจี้ยว มันก็จะออกมีหวานหวานเค็มๆนิดนึงนะคะ ขอเต้าเจี้ยวอีกนิดนึง เต้าเจี้ยวมันจะหอมขออีกหน่อยหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย นะคะง่ายง่ายทำแค่นี้เอง กดแชร์ให้ด้วยนะสูตรนี้เป็นสูตรที่ ถ้าเราเอาไปเผยแพร่อะไรต่ออะไรคนก็จะได้ทำตามเรา มันก็จะเป็นแบบกับข้าวที่ฉ่ำ นี่ เนี่ยอากงทำให้กินเนี่ย เหมือนหมูทอดซีอิ๊วนั่นแหละ ทอดกะปิทอดซีอิ๊วทอดปลาร้านั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันคือเต้าเจี้ยว แค่นั้นเองนะคะ หมูผัดเต้าเจี้ยวอร่อยที่สุดในปัตตภีไทย ทำแบบนี้นะคะกินกับข้าวเหนียว